ไป อาสวัสดีค่ะ มื่อนี้พลาญานิกาพามาอัน ไหว้พระธาตุนาดูนด้วยค่ะสาธุค่ะ งดงามค่ะ พาไปเลยยายจอยบอกวิว สวยงามมากค่ะ โอ้สะออน ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ น้ำ น้ำ อยู่จังหวัดสารคามอำเภอนาดูน
เพื่อบลบือ เอ้ยบลบือ
อ้าบลบือหรือว่าโอ้น้ำอยู่นาดูนอำเภอนาดูนแม่นดิ
แต่
อยู่สารคามอำเภอนาดูน
เออเออบ่แม่นบลบือเออ
คือมาบลบือเนี่ย
นาดูนละ
อันเป็นพระอาทิตย์ทรงโกดพร้อมด้วยค่ะเมื่อนี้เสยขึ้นไปดู เสยขึ้นไปเพื่อพระอาทิตย์ดู เออ โอ้เป็นบุญค่ะเดินยุกกลางหัวเลยพระอาทิตย์ทรงกฎสวยงามค่ะ เป็นบุญเมื่อนี้บรรยากาศดีค่ะ